พาไปดูฮะเทคนิคก,การทําตลาดผ่านโซเชียลมีเดียใครที่อยากจะทําสินค้าอะไรออกมาขายดูช่องทางโซเชียลมีเดียแบบที่อ้อแอพาไปดูเชิญค่ะขายเสื้อผ้ามือสองรับพิออเดอร์ื่างสำอางเกาหลีรองเท้าแบรนด์เนมผู้ค้าเยอะขนาดนี้ถ้าเราไปขายของออนไลน์กับเขาเราจะแข่งเขาได้ไหมเนี่ยคุณผู้ชมเคยตั้งคำถามเหมือนอ้อแอไหมคะว่า เราจะทํายังไงถ้าเกิดขายสินค้าบนโลกออนไลน์แล้วมีคนขายเยอะเหลือเกินมันจะแข่งกับเขาได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งกลุ่ม o อท p กลุ่ม s อสที่มีสินค้าของดีอยู่กับตัวแล้วแต่อยากทําการตลาดผ่านโซเชียลบ้างจะทํายังไงวันนี้สร้างโอกาสของออแอร์เลยจะพามาดูวิธีการทําการตลาดบนโลกออนไลน์ค่ะว่าเขามีวิธีการทํายังไงให้สามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าที่เราต้องการแล้วก็สามารถแข่งขันกับผู้ค้าที่มีหลายรายได้ค่ะ นี่คือไอทีแม่บ้านเป็นศูนย์อบรมคอมพิวเตอร์สำหรับการทำธุรกิจคนที่ถ่ายทอดความรู้ก็คือเจ๊เจือกหรือคุณสุวรรณาสมณนะอดีตแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่สนใจเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียเธอถ่ายของผ่านหน้าจอคอมก็เลยลงทุนไปเรียนกับสถาบัานต่างๆและใช้เวลาศึกษาการทำงานของ Facebook ทั้งวิธีการใช้งานแบบละเอียดจนได้เป็นสูตรวิธีการโปรโมทสินค้าให้ติดอันดับต้นๆให้ลูกค้าเข้าถึงได้ง่าย จะไม่ต้องเสียเงินซื้อโปรโมทหรือเสียเงินเพิ่มยอดไลค์เลยค่ะเจ๊ก็ลังจะบอกว่าธุรกิจการขายของในโซเชียลของเจ๊ไม่ต้องไปข้างนอกเลยไม่ต้องเลยค่ะไม่ต้องนั่งอยู่หน้าคอมใช่ค่ะรวยได้จริงเหรอเจ๊ได้ค่ะเออหลังจากที่เจ๊ไปเรียนที่นู่นที่นี่มากมายแล้วนะคะเจ๊ก็เริ่มมานั่งคิดว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเราจะขายของเนี่ยเราต้องทําอะไรเป็นบ้างนะคะแล้วคนทั่วไปเนี่ยเขาขายของจากอะไรนะคะเริ่มแรกเลยก็คือ Facebook นั่นเอง เจ๊ก็ไม่มีอะไรทําเนื่องจากว่าเจา๊ไม่มีลูกนะคะไม่มีลูกแล้วก็แต่มีเจ๊ก็กลับตีสอทุกวันเจ๊ก็เริ่มนั่งมอนิเตอร์ไอเฟสบุ๊กเนี่ยทั้งวันทั้งคืนแล้วก็เข้าไปดูทุกปุ่มเลยว่า f c e e o o o เนี่ยเขาระบบของเขาเป็นยังไงระบบหลังบ้านหน้าบ้านนะคะแล้วค่อยไปสังเกตพฤติกรรมหรือว่าการทำของ Facebook ดูว่ามันจะเอื้อเราได้มากน้อยขนาดไหนเจ๊บอกว่าการที่มีเพื่อนใน Facebook เยอะ ไม่ได้หมายความว่าจะขายสินค้าได้ทุกอย่างเพราะการขายของออนไลน์ให้ได้ผลจริงๆจะต้องวางระบบกันตั้งแต่เริ่มต้นเพื่อนที่มีอยู่ใน Facebook จะต้องสัมพันธ์กับสินค้าที่จะขายเช่นถ้ามีเพื่อนผู้หญิงเยอะสินค้าที่จะขายต้องเป็นสินค้าเกี่ยวกับความงามอาหารเสริมเสื้อผ้าเครื่องประดับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือยอดไลค์การเข้าถึงการเห็นสินค้าและต่อยอดไปสู่การซื้อขายสินค้าค่ะ เรื่องสมบัคนที่จะมาเรียนนีต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะเจ๊มีพื้นฐานความรู้อะไรบ้างเออตอนแรกที่เขาต้องเตรียมก็คือสินค้าก่อนนะคะ mm hmm. เขาต้องรู้ว่าเขาต้องการค้าขายอะไรนะคะ mm hmm. เขาต้องเตรียมรูปภาพมาให้เรียบร้อย mm hmm. แล้วก็เขาต้องรู้รู้ถึงข้อมูลตัวสินค้าเขาค mm hmm. ่อนข้างดีคะ่ะแล้วสองเขาควรมเีเครื่องคอมที่บ้านสักเครื่องนึงนะคะ ะะจากนั้นที่บ้านก็ควรติดตั้งอินเทอร์เน็ตให้ได้นะคะใช้เร็วนิดนึงไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ต้องไม่ต้องขี้เหนียวนะคะต้องใช้แรงเพราะว่าบางทีเราคลิกไปเนี่ยมันต้องฟุบๆเลยไม่ใช่ว่าไปใช้แล้วแบบหมุนไปหมุนมาอันนี้ไม่ได้เราเราเราทำตรงนี้เพื่อการทําธุรกิจนะคะจากนั้นก็ไม่ต้องเตรียมไรนเตรียมหัวให้ไบร์มาอย่างเดียวไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรมากค่ะเดี๋ยวจะสอนหลักสูตรของที่นี่มีทั้งการสร้างแฟนเพจขายสินค้า วิธีการเขียนบล็อกการโปรโมทเว็บไซต์การทำคีย์เวิร์ดให้ติดอันดับเสิร์ชเ n อ i n e นจินการสร้างช่องส่วนตัวใน YouTube 1คอร์สใช้เวลาเรียน2วันคนละ3,000บาทและแต่ละครั้งจะสอนไม่เกิน3คนค่ะเจ๊บอกว่าลูกศิษย์ที่มาเรียนมีทั้งนักธุรกิจขายตรงผู้ประกอบการ SME แม่บ้านเลี้ยงลูกอยู่กับบ้านและอยากหารายได้พิเศษแม่ขาในตลาดที่ต้องการโปรโมทสินค้าผ่านออนไลน์ล่าสุดเจ๊ฝากมาบอกว่า กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มโอท็อปไหนที่อยากให้เจ๊เจือกไปอบรมให้เขาก็ยินดีนะคะ